สวัสดีค่ะ ครูแตนกาญจนาโนหลักหมื่นนะคะ เป็นครูที่สอนวิชาเทคโนโลยีค่ะ อยู่ที่โรงเรียนแจ้ห่มวิทยาจังหวัดลำปางค่ะ ก็ถามว่าครูแตนนะคะ รู้จักโครงการนี้ได้อย่างไร ก็คืออาได้รู้จักโครงการนี้โดยการเห็นมาจากการประชาสัมพันธ์ผ่านเพื่อนนะคะ บน Facebook นะคะ ก็เลยรีบสมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ ด้วยจริงๆแล้วนะคะ ครูแตนก็ได้ติดตามศูนย์ CiRA CORE มาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ และก็ยังหวังเล็กๆว่าสักครั้งหนึ่งจะต้องมีโอกาสได้พาเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมเพื่อเปิดประสบการณ์นะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิดนะคะ ก็ โครงการก็คงยังไม่ได้เกิดนะคะ ก็พอเห็นโครงการการอบรมให้กับครูเพื่อนำสู่เด็กนักเรียนเนี่ย ครูแตนก็เลยต้องรีบสมัครเข้าไปนะคะ จากที่ถูกคัดเลือกนะคะ ให้เข้าร่วมการอบรมแล้วเนี่ย ถามว่าหลักสูตรการอบรมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลายคนก็คงจะกังวลว่า เอ๊ะ ตัวโปรแกรม CiRA CORE เนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ย คงจะใช้งานยากนะคะ แต่บอกเลยว่าตัว CiRA CORE นี้เป็นโปรแกรมหรือว่าโครงการที่ออกแบบโดยคนไทยนะคะ ทีมวิศวกรไทย แล้วเพื่อคนไทยจริงๆนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ เป็นลักษณะของบล็อกลากวางนะคะ เอามาต่อกัน แล้วก็สามารถใส่คำสั่งที่เป็นสคริปต์เล็กๆนะคะ ให้สามารถทำงานได้ตามที่ต้องการนะคะ และถามว่าคนที่เขียนโปรแกรมไม่ได้ล่ะ สามารถใช้งานได้ไหมนะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมเลย นะคะ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ ที่ได้จากคอร์สอบรมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คืออยากโชว์ตัวนี้เลยค่ะ ก็คือตัว เอ ไอ นะคะ ที่ตรวจจับการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งมีการแจ้งเตือนไปที่ ไลน์ ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองดูนะคะ ในส่วนของตัวโปรแกรม CiRA CORE นะคะ ที่เราโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็การใช้งานไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีแถบ อ่า Panel นะคะ ที่เป็นเครื่องมือค่ะ อยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งเราสามารถคลิกเลือกได้ทั้งหมดอยู่ด้วยกันสี่แถบ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆค่ะ ให้เราได้ทำการเลือกเข้ามาใช้งาน ซึ่งวิธีการใช้งานก็คือการลากนะคะ ลากออกมาแล้วก็มาวางนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ อ่าทีนี้เราลองดูค่ะว่าตัวชิ้นงานที่เป็น เอ ไอ ตรวจจับหน้ากากนะคะ ก็จะมีเครื่องมือที่เป็นตัว Button Run นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ที่สั่งให้โปรแกรมทำงานนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Image Slice นะคะ ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านวิทยากรนะคะ ก็ได้ให้ใช้เครื่องมือที่เป็นตัว เว็บแคมนะคะ แต่ด้วยเครื่องของครูแต้นนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการแสดงผลของเว็บแคม ก็เลยลองปรับเปลี่ยนมาใช้ตัว Image Slice แทนนะคะ แล้วก็เอารูปภาพเข้าไปแล้วให้ เอ ไอ ตรวจจับแทนนะคะ ถัดมานะคะก็ใช้ตัว Deep Detect ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอามาใช้รองรับตัวโมเดลนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะเพื่อให้โมเดลตัวนี้นะคะ ไปทำงานตรวจจับรูปภาพที่เราป้อนเข้าไปนะคะ ที่เป็นตัว test นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นกล่อง Line Notify ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการส่งนะคะ การแจ้งเตือนนะคะไปที่ตัว Line ตัวนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ เนาะถัดมานะคะก็จะเป็นเครื่องมือ Payload Selection นะคะ แล้วก็ตัว Logical นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกล่องนะคะ if else ซึ่งเราก็จะใช้ในการเขียนสคริปต์นะคะ เล็กๆเข้าไปเพื่อให้ตัวโปรแกรมเนี่ยทำการ detect นะคะ ว่าเจอหน้ากากไหมนะคะ ก็จะเป็นสคริปต์สั้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็จะมีกล่อง Sound Player นะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ในการแสดงเสียงนะคะ ซึ่งจะบอกอการแจ้งเตือนออกไปว่ากรุณาใส่หน้ากากด้วยค่ะนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องมือ Debug ซึ่งก็จะเป็นกล่องสำหรับการแสดงผลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะโชว์รูปภาพ ซึ่ง เป็นรูปภาพที่อยู่ใน Image Slice ตัวนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเครื่องมือที่เรานำมาใช้ค่ะ แค่ไม่กี่ตัวเองนะคะ ก็จะสามารถสร้าง เอ ไอ นะคะ ที่สามารถทำงานได้จริง และก็มีการตรวจจับหน้ากากได้จริงๆนะคะ ทีนี้เราจะมาให้ดูว่า เครื่องมือเท่านี้สามารถทำงานได้จริงๆใช่ไหมนะคะ เราจะสั่งแสดงผลให้ดูนะคะ ทีนี้เราจะมาดูการทำงานนะคะของ เอ ไอ ตรวจจับหน้ากากกันนะคะ เราจะเริ่มโดยการคลิกที่ปุ่ม Run ที่กล่อง Button Run นะคะ
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
เราก็จะเห็นนะคะว่าการทำงานนะคะจะเริ่มที่การกดปุ่ม Run นะคะ ก็จะมีการโชว์รูปภาพจากกล่อง Image Slice นะคะ ไปโชว์อยู่ที่ Debug นะคะ จากนั้นก็ผ่านการ เอารูปภาพนะคะ ผ่าน โมเดลนะคะที่เราเทรนไว้ แล้วก็สั่งแสดงผลไปที่ ไลน์ นะคะ ก็จะขึ้น ไลน์ ด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ การแจ้งเตือนที่ ไลน์ นะคะ ซึ่งก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่ ไลน์ บอกว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ ตกใจพร้อมกับมีรูปภาพนะคะ ส่งไปที่ ไลน์ ให้ด้วย แล้วก็มีเสียงนะคะ แจ้งเตือนค่ะว่ากรุณาสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เราลองดูรูปภาพถัดไปค่ะ อันนี้นะคะ รูปภาพนี้มีการตรวจจับเจอนะคะ หน้ากากอนามัยก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ไปที่ ไลน์ เช่นกันนะคะอ่าก็จะบอกว่าขอบคุณที่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์รูปหัวใจ พร้อมกับส่งรูปภาพไปให้ด้วยนะคะอ่าเราลองกดรันอีกสักหนึ่งรูปภาพดูนะคะ
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนด้วยบอกว่ากรุณาสวมหน้ากากอนามัยพร้อมกับมี ไลน์นะคะ แจ้งเตือนไปที่ ไลน์ ด้วยบอกว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของชิ้นงานนะคะ ที่ได้จากการอบรมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะนะคะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ครูแตนก็อยากจะขอขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังของโครงการ CiRA CORE และก็ทีมวิทยากรทุกท่านนะคะ ที่ได้มอบโอกาสดีๆ ครั้งนี้ให้กับครูแตนนะคะ ก็จะนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ลงสู่เด็กๆของเรานะคะ ให้การศึกษาเนี่ยเจริญงอกงามต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ